พี่นัทจะเอาแมสอะไร
เม็ดกล่องนึงเม็ดหมดที่บ้านเหลืออันนี้อันเดียว
เดี๋ยวผมเอามาให้
เม็ด
แมทเบิร์ดมาขอแมท
ป้าแตนอ่านคอมเมนต์แป๊บนึง
เม็ดหมด
ไปอ่านคอมเมนต์ปุ่นนะสิไปใส่
เม็ดหมด
เอาอหย่างเนาะ
พี่ชิด อันนี้
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอาพวกเจ้าเบิ่งพัดลมไปก่อนเด้อเอา
แฟนมีของใครมั่งขอจอบหน่อยนะ นี่
ลุงทนายมาสั่นนะ เพิ่นมาขายของเพิ่นดอก
อะไรยี่เนี่ยน้ำแต่น้ำเสริม
นะ
ยาชิ
ไอชีดว่าจังไหน พวกเอ้า
จำลอง
พวกเจ้าขึ้นมาอยู่นี่กันเอ้าขึ้นมาอยู่นี่หน่อยแท้
ที่แยมแล้วนะคะ
เอามาแม่มาแม่มาหาลุงแม่ข่อยสิลงมาได้บัดนี้ลุงมันขึ้นเลย
นะ
ได้ให้ครบชั่วโมงก่อน
ไหนลุงจอบเลขหน่อย
ครบแล้ว ของผมสิครบแล้ว
ขอจอบเลขหน่อย
ครับผมเดี๋ยวผมขอลงไลฟ์ก่อนเด้ใช่ใช่ลุงหลอกกว่าชิดว่าซั่นน่ะเอา ผู้ใดว่าเดี๋ยวนี้
เอาไหม
เดี๋ยวผมขอลงไลฟ์ก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปคุยกับลุงนะครับผม ลุงรอกว่าชิดว่าซั่น เดี๋ยวไปคุยกับลุงนะจ๊ะเดี๋ยวชิดจะขอลงไลฟ์ก่อนนะครับ ไปพวกเราย้ายไป <laughs> ครับสนอก อัดตั้งสอง
อัตตั้งสองอัตตั้งหนึ่งเธอ
ย่างนาทีครับ
ทำอะไรกันวะ
ดูหน้าชิดแป๊บได้ไหมมาสั่นอ้าวได้ดูหน้าชิดได้นะครับผมชิดใส่แมสนะครับ
คุณไมค์คุณซันซันนะครับ คุณโอนะครับว่าจังใดที่ร้านคือใครที่ร้าน
เอฟเซฟ ไอ
คุณย่าออโต้
ถ้าบ้านมา สั้นๆมัน
ที่ร้านคือใคร
มันว่าข่อย
อ๋อ ชิดเหรอ
<laughs>
หมายถึงชิดเนาะ
ลุงหล่ออยู่แล้วสันนะ หัวมาสันนะ
ไป
ชิดนะครับ
ไม่ได้
ลุง
มันก็ร้านนะนะก็ธรรมดานะ
ไปเอาแฟนมาจากไหนเยอะแยะเลย
ชิดขี้เหร่เนาะนัตตี้มาสันนะ
คนเราเกิดมาก็มีหนึ่งร้าน
ไปเอาแฟนมาจากร้าน
แฟนที่ร้านเยอะ
ทุกคน
ครับผมก็
แยะ
ไปรับแฟนมา
เดี๋ยวอันนี้
พิม
ไปร้าน
ก็ฝากไว้เพียง
ภาพัฒน์
แฟน
แค่นี้นะครับ
นะครับ
มา
เดี๋ยวย้ายไป
ก็น่าใช้รถ
มีของใครมั่ง
อยู่ที่ลุง
ใส่
นะตาย
นะครับผม
ระยะมงคล
ครับผม
มีตาม
คุณ
ไปแล้วครับผมบ๊ายบายบ๊าย
ชื่อเลยพี่นัทเยอะมาก
กันสิริ
บายบ๊ายบาย
เออ
นะครับ
บ๊ายบายนะจ๊ะสวัสดีจ้า
กันเสรี หรือเปล่ากันสิริหรือกันเสรีนะครับอาจจะขออภัยนะ
ไปทั้งวันไปซื้อแฟนมานะสิ
ซื้อแฟน
ครับ คุณพินคุณสีแสบสตอรี่นะครับ
ดูพัดลมรวมเหรอดูพัดลมรวมเหรอดูพัดลมรวม
ขอให้ลุงถูกหวยรางวัลที่1นะครับสาธุนะครับสาธุนะครับ
ชิดอ้วน นี่ครับพัดลมรวม
นะ6ใบที่ได้มาเมื่อสักครู่นะครับ ถ้าเป็นรางวัลที่1นะครับ1 ใบนะครับ
ครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับไปหาลุงกันนะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ
หรือ 2ใบนะครับลุงพลก็ดีใจแล้วนะครับ ครับ
ช่องมนโอมนะครับช่องมนโอม
สวัสดีครับคุณนันชาแนลนะครับฝากช่องคุณนันชาแนลด้วยนะครับมอบกุหลาบให้นะครับ789 7879สาวนานะครับ คุณดำรงคุณพินลีนะครับ
เดี๋ยวขยับรถกันมาเนี่ยเอาของไปไว้เฮือนกัน
น้องอุ้ยคนน่ารัก
จอดรถนักเลง
ไปจัง
จอดรถ
คุณพินลี
ม่วงลุง
นักเลง
เดี๋ยวก็ไปครับ
แล้วก็ไปเดี๋ยวเปลี่ยนผมไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากัน
เดี๋ยวก็ไปครับกี่โมงแล้วครับตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้เหรอ
2:40
บ่าย
บ่าย 2:30
บ่ายสอง
2 โมงครึ่งครับ
48
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะไป
สัก3 โมงครึ่งกันเลย
2:48 แล้ว
ร่วมงานนะครับ
48 แล้วเหรอ
เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากัน
ที่บ้านผู้ใหญ่นิ่มเงินงาม
อืม
ที่บ้านกกอก
อืม เหนื่อย
ที่นะครับวันนี้ ได้จัดงาน ไว้อาลัย
เฮ้ยอย่าบอกชื่อไหน
ยายสร้อย
ต้องบอกนั้น
แม่ของภรรยา
เจ๊งเจ๊ง
นะครับ
เจ๊งไปมาส่งไหน
งานอยู่ ก็จะมีการสวดอภิธรรมนะครับ ตอน4 โมงนะครับ
ไปแล้วไปแล้ว บ่ต้องว่าหลาย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะคะ ออกมาแล้วกันนะคะ ลุงพี่นัทออกมาเอาพัสดุนะคะ มาแล้วมั้งนะคะ นี่นะคะ รถพัสดุนะคะ ป้าที่ถูกมาพอดีนะคะ มาพัสดุแล้วก็มาเอาแมสนะคะเนาะ แล้วนะครับเนาะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปบ้านผู้ใหญ่นิ่มเนาะนะคะ ดูพิชิตมันจอดรถ นักเลงแท้ ย่า ย่า ย่าไปซื้อแฟนมาจากไหนเยอะแยะ ย่าไปซื้อพัดลมแฟนมาจากไหนเยอะแยะ ย่ารู้จักแฟนไหม
แฟนอะไรแฟน
งง พัดลม
พัดลม
พัดลม <laughs> เดี๋ยวหนูไปดูพัสดุก่อนนะ ดูพัสดุก่อนนะ ตรงนู้นก็ทีมทนายอยู่นะคะ หนูออกมาหาพัสดุแล้วก็หาแมสนะ ต้องใช้แมสนะครับเนาะ ฮัลโหล นี่นะ มามามา เอาอะไรมาส่ง
ชื่อแบงค์
ฮะ อีหยัง
แบงค์ใส่เนาะมาประกอบ
ผู้ใดชื่ออีหยัง
แบงค์
แบงค์ แบงค์หรือเบนซ์
แบงค์มีบ่นั่นบ่
บ่มีแบงค์ บ่ถามเขาอ่ะ นี่นะคะ รถค่ะ แล้วก็อยู่ห่างๆนะคะ แบบห่วงๆนะคะ ไม่รู้อะไรมาส่งเราเนาะ นี่นะคะ ฮะ เปียกจักบาท
สองสาว
น่าจะเป็น
ร้านกาแฟก็มีเดี๋ยวนี้นะ
อันนี้ของใคร ของหนูหรือของเขา
ของหนูนี่แหละ
เอาของหนูนี่แหละ หนูนี่แหละนะคะ อะไรก็ไม่รู้นี่แหละนะคะ
ครับ
ครับ
พอ
พอ ยังบ่พอ ห่วย ตอนนี้เป็นยังไง พัสดุส่งได้เข้ากรุงเทพได้ไหมพี่
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เนอะ นะคะ ไม่รู้เหมือนกัน เป็นเคอรี่ บอกไม่รู้ พี่เป็นเดอะเคอรี่มาจากไหน
มุกดาหาร อำเภอเมือง
ย่านบ่
มาในเมือง
เออ ย่านแล้วเนาะ แล้วหนูก็ย่านแล้วเนาะ นะ ดีแล้ว อันนี้นะ นี่อาจยามบ่ายนะ นี่นะคะ หลังหยุดฝน ฝนหยุดตกนะคะ พี่นัทก็เดี๋ยวจะไปบ้านแม่ออฟต่อนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ไปแล้วค่ะนะคะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะ ที่บ้านแม่ออฟนะคะ ขอบคุณครับ